นี่คือ power bank ที่ได้มาตรฐานรองรับจาก Apple ชาร์จไวได้ที่ 30 วัตต์ มีสายชาร์จ built-in มาให้ในตัว ความจุแบตเตอรี่ถึง 10,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จแบบไร้สายมีขาตั้งมาให้กับแบรนด์ Anker รุ่น Solo Magnetic Power Bank บอกตรงๆเลยว่าหายากมากๆสำหรับ power bank ที่ได้มาตรฐานรองรับจาก Apple หรือมาตรฐาน MFI ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้ว และตัวนี้ก็จัดอยู่ในซีรีส์ของ Solo เช่นกัน รุ่นนี้พิเศษตรงที่มันสามารถชาร์จแบบไร้สายได้ ซึ่งความเร็วของการชาร์จมันอยู่ที่ 7.5 วัตต์ ด้านหลังกางขาออกมาเพื่อที่จะให้คุณตั้งเป็นแนวตั้งแบบนี้ หรือในแนวนอนแบบนี้ก็เป็นได้ นั่นหมายความว่าคุณสามารถเอาโทรศัพท์ของคุณมาตั้งไว้เป็นแนวตั้งเพื่อเสพคอนเทนต์ หรือจะเอาไว้ในแนวนอนแบบนี้ก็ได้ แล้วโทรศัพท์ของคุณก็จะกลายเป็นนาฬิกาสวยๆเก๋ๆเอาไว้ตั้งอยู่หน้าโต๊ะคอมได้ครับแม่อย่างเฟี้ยว คุณเห็นสายคล้องตรงนี้ไหมครับ นี่ไม่ใช่แค่สายคล้องธรรมดา ถ้าคุณแกะออกมามันจะเจอกับสาย Type C ซึ่งคุณสามารถเสียบชาร์จได้ที่ความเร็วถึง 30 วัตต์กันเลย และด้านนี้ก็จะเป็น Type C แบบ in out นะครับ คุณสามารถชาร์จไฟเข้าผ่านช่องนี้ได้เลย หรือคุณจะต่อสายชาร์จเพื่อไปชาร์จอีกอุปกรณ์หนึ่งนั่นหมายความว่าคุณสามารถชาร์จพร้อมกันได้มากกว่าหนึ่งอุปกรณ์ได้เองครับ เดี๋ยวมา test กันเลยครับว่ามันได้ 30 วัตต์จริงๆไหมเสียบสายชาร์จเข้ากับเครื่อง test เลย ขึ้น PD 3.0 30 วัตต์และเขียวทั้งกระดานแบบนี้ได้ 30 วัตต์แบบไม่จกตาครับ ก็ได้มาตรฐานรองรับจาก Apple ขนาดนี้มันต้องได้อยู่แล้วครับ Power bank ที่มีขาตั้งอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับ มันจะมีฟังก์ชันลับอยู่อย่างหนึ่งคือคุณสามารถที่จะเอาโทรศัพท์ที่มันสามารถชาร์จผ่าน magnetic ได้ เอามาตั้งไว้ชาร์จแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณปรับมันเป็นแนวนอน มันก็จะกลายมาเป็นนาฬิกาเอาไว้ตั้งอยู่ที่หน้าโต๊ะคอมของคุณได้แบบเก๋ๆ หลังจากนั้นถ้าคุณอยากจะชาร์จมันอีกช่องทางหนึ่งคุณก็สามารถที่จะดึงสายออกมาแล้วก็ชาร์จกับอีกอุปกรณ์หนึ่งได้เลยแบบนี้ฮะและยังไม่พอครับ คุณก็สามารถที่จะเอาสายอีกสายหนึ่งมาต่อชาร์จเพิ่มได้ รวมกันเป็นชาร์จพร้อมกันได้ 3 อุปกรณ์แบบนี้เลยครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนและความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นครับ Anker เขามีมาตรฐานที่สูงมากๆเรื่องนี้ เขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Active Shield 2.0 ครับ ซึ่งมันจะควบคุมอุณหภูมิในระหว่างการที่คุณชาร์จเนี่ยไม่ให้สูงเกินไปจนทำร้ายแบตของคุณทำให้แบตของคุณเนี่ยยืดอายุการใช้งานขึ้นไปอีก นี่แหละครับมาตรฐานของ Anker น้ำหนักของมันก็เบาเอาเรื่องเลยครับ น้ำหนักของมันเพียงแค่ 240 กรัมเพียงเท่านั้น เมื่อเทียบกับโทรศัพท์ Pro Max ที่ใส่เคสแล้วก็มันเบากว่าโทรศัพท์ Pro Max ที่ใส่เคสอีกครับและจากขนาดของมันก็เป็นขนาดที่ compact นะครับเขาดีไซน์มาเพื่อการพกพาง่ายสะดวกนำขึ้นเครื่องบินได้เพราะมันมีความจุแบตเตอรี่เพียงแค่ 10,000 มิลลิแอมป์เพียงเท่านั้น เอาเป็นว่าง่ายๆสั้นๆแล้วกันนะครับ ขนาดโทรศัพท์ของเราเรายังใส่เคสและติดฟิล์มเพื่อปกป้องโทรศัพท์ของเราเลย เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกใช้ power bank ที่ได้มาตรฐานและเป็นมาตรฐานรับรองจาก Apple เนี่ยมันก็จะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่คุณขึ้นนั่นเอง สบายใจในการใช้งานและโทรศัพท์ของคุณก็จะปลอดภัยด้วยครับ ผมจะปักตะกร้าไว้ที่ด้านซ้ายล่างมุมนี้ครับ นี่เป็นตะกร้า Official ของแบรนด์ Anker โดยตรง ซึ่งคุณสามารถเลือกสีได้เลย มันมีสีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกัน มีสีขาว มีสีดำ และมีสีฟ้า และถ้าคุณมีปัญหาต่อการใช้งานแล้วก็เขาจะเปลี่ยนใหม่ให้คุณทันที เพราะเขามี warranty ให้คุณถึง 18 เดือนด้วยกัน เรื่องการ warranty ของแบรนด์นี้ผมยอมรับเลยครับ เขาเปลี่ยนใหม่จริงๆ อยากมี power bank ดีๆ ใช้และมีมาตรฐานแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะครับ ตามผมได้เลย ตรงนี้ ไป